ย้ายไปบ้านบ่ครับ
ข้าพย้ายมาเลยครับ
แจ้งนะครับ เดี๋ยวจะเอารถลงไปขนมาให้ครับ ขน จะมาแจกกองอำนวยการ กองอำนวยการจะส่งเจ้าหน้าที่ลงมาช่วยนะครับ
โอ้ สิมุงสังกะสีบ่
ครับ ครับ ครับ
เออ เอา
มันไม่มีใครมาซอย
เดี๋ยวมาบ่
บ่เห็นครับ
มา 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 มา
ไปอีก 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 ง่าย ไปอีก ไปมา บอกเขาดันมา ระวังเด้อ ระวังเด้อ มันเข้าไปอีกนิดนึง
เอาอันนี้ละ สีขาวสิ
เอาถือ